พระยาศรีสัตตนาคราชเป็นองค์พญานาคทองเหลือง ประดิษฐานณคุ้มนะหน้าทอง ที่มีความสวยงามสง่าและโดดเด่น ตามที่ทราบกันมาว่าพี่น้องชาวไทยลาวมีความเชื่อผูกพันอยู่กับองค์พญานาค เช่นเดียวกับความผูกพันในลำน้ำโขง ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าล้วนศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาค ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลปกปักรักษาแถบลุ่มแม่น้ำโขง รักษาพุทธศาสนา พระยาศรีสัตตนาคราชมีความเด่นสง่าเพราะมีเจ็ดเศียร ลำตัวเดียว ถือได้ว่าเป็นตระกูลพญานาคที่สืบสายพันธุ์มาตั้งแต่พุทธกาล มีความใกล้ชิดพระพุทธองค์และพระพุทธศาสนา จนอาจถือว่าเป็นต้นตระกูลแห่งพญานาคทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งต่างร่ำลือว่าหากใครขอพรหรือบนบานองค์พญาศรีสัตตนาคราช อาจจะสำเร็จผล เพราะเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ ทำให้มีผู้คนเข้ามากราบไหว้ศรัทธาเป็นจำนวนมาก จากความเชื่อในเรื่องของพญานาคสำหรับชาวพุทธแล้วถือเป็นเรื่องที่ถูกเล่าขานกันมา ทั้งในพุทธประวัติก็ดี ตลอดจนเรื่องราวบรรดาเกจิอาจารย์หลายรูปก็ดี จึงไม่น่าแปลกใจถ้าจะกล่าวว่าพญานาคถือเป็นส่วนหนึ่งสำหรับชีวิตของคนไทยและอีกหลายคน สำหรับใครที่มีความศรัทธาในพญาศรีสัตตนาคราช สามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรกันได้ ณ คุ้มนะหน้าทองอาจารย์สุบินจังหวัดนนทบุรีได้เลยครับ